เอาละครับ สวัสดีครับ ผม พี จี เอ็ม Basgamer นะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับเกม Phasmophobia ครับผมก็คือเป็นการเล่นหลังไมค์แล้วกันนะครับ ไป let's go คือเล่นเล่นเกมผีจนหน้ากูจะเป็นผีอยู่แล้วนะตอนนี้ พี่จะขอขี้โม้นิดนึงเพราะว่าพี่เป็น pro player เกมนี้ ถ้าพี่เล่นเก่งเกินไปหรือใครหมั่นไส้พี่ต้องขออภัยด้วย แต่พี่มั่นใจแหละว่ามีคนหมั่นไส้พี่แล้วตอนที่พี่พูด <laughs> โอเคครับ let's go พี่จะบอกได้เลยวิธีการเล่นเกมนี้ ถ้าใครเล่นตามพี่ รอดทุกคน เชื่อพี่ฉันจะจัดการแก ฉันรู้ว่าแกคืออีผีสารยำที่กำลังหิวโหย อยากจะกระชากฉันออกจากร่างใช่ไหม อยากจะฆ่า อยากจะกินกูแล้วไม่มีทาง อีผีหิว Ghost where are you ฮะ Where are you I want to see your face เอ๊ะ ได้ยินเสียงเหมือนเดินแถวนี้วะ มึงอยู่แถวนี้เหรอครับ เอาละครับ วาง motion sensor อีผีนางโง่มึงออกไปซะ ที่กูมาไล่ผีรอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูได้ส่วนได้ส่วนเสียกับบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นแล้วจงออกไป ออกไป ออกไปอี คิดว่าฉันกลัวเหรอมาเปิดตู้อะฮะ ก็แค่หยุด stun นิดนึงแหละ เปิดอีกแล้ว โอเค งั้นกูไปก่อน รู้สึกว่าผีหิวนะครับ และก็คนก็หิวด้วย เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแก้หิวคือ ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่ foodpanda แต่พี่คิดว่านะช่วงนี้นะครับโควิดต้องประหยัดนิดนึง foodpanda มี discount หรือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พิซซ่าคอมมานีเออโอ้โห นี่ลดจริง Exclusive Party Set ครับ อันนี้ เอาเถอะรออะไร อันนี้จริงๆเขามีหลายเมนูมากครับที่ลดนะครับ แต่ผมคิดว่าผมอยากกินพิซซ่าอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะ มันสามารถลดได้อีก เอ้า ผมมีเขาเรียกว่า voucher แล้วกันนะครับ ง่ายๆ voucher ลดอีก หนึ่งร้อย บาทสำหรับคนที่สมัครใหม่แล้วก็สั่งอาหารเกิน สองร้อย บาทพิมพ์ตามผมเลย เป็นไง กินพิซซ่าราคา เจ็ดร้อยห้า บาท จ่ายจริง สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท เรากลับไปดูผีต่อ ไป มึงมา ไอ้สารยามอิสลัดผักอีผีหน้าโง่แกอยู่แถวทางเดินใช่ไหมฉันรู้ ฉันจะโรยเกลือให้ตีนแกเค็ม โอเค เข้ามาบ้านแล้วกูเกลือไปโรยก่อน เจอแน่ อีผี ฮะ มึงเดินแถวนี้ใช่ไหม มึงสิงสถิตอยู่แถวนี้เหรอ อีลำดวน แกคิดว่าฉันกลัวแกงั้นเหรอ สิ่งที่แกทำเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เอาละมันต้องเหยียบสักก้อนแล้วว่าเกลือตรงนี้ พี่ว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ นี่จะผิดนี่คือมหันเลยนะ Where are you? Are you here? บักป๊อบ Are you here? Where are you? Huh? Where are you? I want to talk to you. Are you here? Are you here? No. โอ้โห อยู่ในห้องน้ำแล้วกูไปโรยเกลือในตามนี้เนี่ย โอเค อยู่ในห้องน้ำครับอย่างงั้นเอาเลยครับ ไม่ตอบด้วยเลย ตอบปะ ฮัลโหล Are you here ghost Are you here Where are you Where are you โอ้ยปัดของอะไรอีสารยามไม่เอาไม่เอาโฟมล้างหน้าไม่เอาไม่ต้องมาปัด นะเป็นผีหน้าสิวใช่ไหมสารยามมาปัดโฟมล้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะซื้อโฟมล้างหน้าใหม่ให้แกอีหน้ากล้วยทอด อยู่แถวไหนวะบักปอบเว้ย บักปอบ ไม่ออกมา ทำเป็นนิ่งเงียบคิดว่าฉันกลัวแกงั้นไรอีผี กูไม่กลัวหรอกเว้ย น่ะไม่กลัวแต่กูไม่เข้าห้องอ่ะเฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ดังเข้าไปดูเช็คเช็คสองสามสี่ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่หนึ่งเฮ้ยสี่ว่ะอาจจะเป็นห้าได้เข้าไปแค่นี้พอแล้วด้วยความที่น่าจะเป็นผีหน่อมแนม เฮ้ อย่านะครับไม่ได้กลัวเว้ยแต่ขอตั้งหลักไกลๆแกคิดว่าฉันกลัวแกงั้นแล้วอีผีหน้าโง่ แหมมึงเดินใหญ่มึงเดินใหญ่ มึงไม่สามารถที่จะออกจากห้องน้ำนี้ไปได้แล้วอีผีสารยามอิสลัดเมื่อกี้เห็นอะไรนะ น้ำเหรอน้ำสกปรก อุ้ยเสียงอะไรวะ ตกใจตกใจเสียงฟิล์มก็ยังตกใจเลยกู <laughs> อ่ามี fingerprint เห็นไหมสบาย น่าจะเป็นนอนนะนะเป็นนอน ถ่ายรูป กูถ่ายไว้ก่อนเขียนหนังสืออุ้ยโจทย์ป่ะวะเนี่ยแป๊บนึงนะ <laughs> ชิบหายได้สปิริตป่ะวะ โจทย์อีกแล้วเหรอ แน่ปัดของลงไปมาอีสปิริตหน้าปรุใช่ไหมฮะอีสารยามเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนกล้องก่อนแล้วฉันจะจัดการแกเอ๊ะมีอะไร Banshee เลยโอ้โหไม่ใช่สปิริตดิถ้าสมมติว่าเป็น อี เอ็ม เอฟ level ห้าจริงจะเป็น Banshee กับ Revenant เอาแล้วมึงเอ้ยเจอของจริงแล้วมึงเอ้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ Revenant คืออะไร Revenant เอ่อ evidence หลักฐานเราคือ อี เอ็ม เอฟ level ห้า fingerprint แล้วก็ ghost writing นะครับผม fingerprint อี เอ็ม เอฟ level ห้าโอ้โหผมเจอ Revenant เหรอวะเนี่ย นี่อีอีอีหิว Banshee อี เอ็ม เอฟ level ห้านะครับโอ้ผมเจอ Revenant Revenant ตีว่าเป็นผี tier S นะครับผม เป็นผีที่ดุพอสมควรและเดินไวมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอเขาเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายรูปเขาได้เลยแม้แต่น้อยนะครับแต่วิธี pro player นั้นจงมั่นใจ ผีไอตัวนี้หิวแต่ผมไม่หิวเพราะอะไรเพราะ foodpanda ไงล่ะ tie-in เก่งถ้าฉันหลบแกแค่นิดเดียวแกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาล่าฉันได้และอีผีหน้าโง่อีผีสารยามอีสลัดผัก อีกล้วยทอด กูเติม Revenant ก่อนเลยพี่ว่าชัด พี่ว่าชัดยิ่งกว่าชัดยิ่งกว่ากล้อง โฟร์ เค ก็คือ Revenant ป่ะเนี่ย โอ้ยบักฮาแม่มึงเอ้ย Ghost where are you Talk to me Show yourself I want to see your face กูเข้าใจนะว่าขี้อายแต่ออกมาเถอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันน่ะเป็นหมอผีหมอผีสามารถรักษาสิวของผีได้แกออกมาเผชิญหน้าออกมาแกออกมาฉันจะถ่ายรูปแก ขอร้องแหละออกมาเถอะอยู่กับมึงนานนะกูไม่อยากจะยุ่งกับมึงสักเท่าไหร่นะอี Revenant ออกมาเลยสักนิดก็ได้เว้ย กูอยากได้ยินเสียงเลย ฮัลโหล เล็บแน่นบ่เล็บแน่นบ่อีลำดวนออกมาเถอะอย่าทรมานกูเลยอีผี ออกมาออกมาออกมาขอร้องเลยออกมาเถอะอิสระยามอิสระไปกล้วยทอดนี่กูด่ามึงเป็นชุดแล้วนะเนี่ย ผี เล็บแนน Where are you ฮะอยู่แถวนี้เหรอมึงเป็นอะไรเนี่ยทำไมมึงต้องอยู่ในเนี้ยโถส้วมอุ้ยตายแล้วเสียงอะไรวะกูหลบเข้าตู้ก่อนอุ้ยตู้กว้างอยู่ จ้าเอ๋ เขาเรียกว่า safe zone อีผี Where are you เป็นอะไรอะฮะ มึงเป็นอะไรถึงสิ้นแห่ในนี้อะไรแปรงฟันเหรอเลือดออกปากเหรอแปรงสีฟันที่เหงือกเหรอเลือดออกคุณน่าสงสารไม่เป็นไรไม่ต้องนะ Don't be shy I show yourself อุ้ยปัดของทำไมอีไปแล้วว่าห้ากูว่าแล้วกูไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วครับไม่ถ่ายนะครับผมไม่เอาแล้วครับยอมแล้วครับผี ไปลามาไหว้ครับพี่พูดกันนี้วิธีการเออไปลามาไหว้ที่แท้จริงคืออีผีหน้าโง่อีสารยำแน่จริงมันก็ออกมาสิอีสลัดผักแกคิดว่าฉันกลัวแกหรือไงฮะอีเล็บนั้นแกออกมาแล้วแกมาเผชิญหน้ากับฉันสิอีนางโง่ฉันจะนับหนึ่งถึงสิบถ้าแกไม่ออกมาฉันจะไปหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคขอบคุณครับ คนเราควรปลอดภัยไว้ก่อนครับ และถ้าเราหิวอย่าลืมนะครับ foodpanda foodpanda ตอนนี้ครับก็มีเพจของ foodpanda ด้วยครับพี่ฝากไปติดตามกันละกันสำหรับคนที่หิวและตอนนี้ foodpanda มีโปรโมชั่นใหม่ที่มันลดครึ่งราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายเจ้ามาก อย่าลืมนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามยังไงก็ติดตามกันต่อไปกับ Basgamer สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน love you so much ไปเจอกันในวันพรุ่งนี้จ้ะบ๊ายบาย จริงๆไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บาสเกมหมูขอลูไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย